มาแล้วสำหรับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกวันศุกร์ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนสำหรับเรื่องวันนี้ก็คือขั้นตอนวิธีการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูบิดาของประวัติศาสตร์ไทยก่อนนะคะ อ่าอันนี้เป็นภาพของกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ บิดาประวัติศาสตร์ไทยของเรานั่นเองค่ะลูก ค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องมาทราบความหมายของคำว่าประวัติศาสตร์กันก่อนนะคะ ประวัติศาสตร์คือการศึกษาเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ในที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ทีนี้เรามาดูความสำคัญของการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือช่วยทำให้เราทราบเรื่องราวความเป็นมาของ บุคคลหรือสถานที่ต่างๆในอดีตนะคะ หรือ ทราบความเป็นมาของเรื่องราวต่างๆในอดีตนั่นเองนะคะทำให้เกิดความภาคภูมิใจ อันนี้คือข้อสองนะคะ ความสำคัญของการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย นะคะลูก ต่อไปเรามาดูขั้นตอนวิธีการในการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะลูก มีทั้งหมดห้าขั้นตอนคือกำหนดหัวข้อนะคะ ในการศึกษาการรวบรวมข้อมูล การตรวจสอบหรือตีความข้อมูล เรียบเรียงข้อมูล สุดท้ายคือการนำเสนอข้อมูลนั่นเองค่ะลูก จากขั้นตอนวิธีการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ เรามาดูหัวข้อที่หนึ่งกันก่อนนะคะกำหนดหัวข้อในการศึกษานะคะ จะทำเป็นสองรูปแบบนะคะ รูปแบบที่หนึ่งคือการตั้งคำถามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สัตหีบมีความเป็นมาอย่างไร อันนี้คือรูปแบบในการกำหนดแนวทางในการสืบค้นข้อมูล โดยรูปแบบลักษณะของการตั้งคำถามนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งคือการตั้งประเด็นในการศึกษานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ศึกษาความเป็นมาของสัตหีบ เป็นลักษณะของการตั้งหัวข้อนั่นเองนะคะ เป็นแนวทางในการสืบค้นข้อมูลต่อไปนะคะ อันนี้คือลักษณะการตั้งประเด็นในการศึกษานะคะลูก มาถึงหัวข้อที่สองของการ สืบค้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะคะ ข้อหัวข้อที่สองก็คือการรวบรวมข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่ได้จะจำแนกออกมาเป็นตามลักษณะและก็ตามเวลานะคะลูก ถ้าตามเวลาก็ตามหลักฐานชั้นต้น จะเป็นหลักฐานชั้นต้นนะคะ กับหลักฐานชั้นรอง ถ้าตามลักษณะก็ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรกับเป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองค่ะลูก ทีนี้เรามาดูกันนะคะตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโบราณสถานสมัยสุโขทัยกับโบราณสถานสมัยอยุธยาค่ะลูก ดูภาพประกอบเลยนะคะลูกนะ อ่าอันนี้เป็นโบราณสถานในสมัยกรุงธนบุรีกับ โบราณสถานของยุคสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ภาพภาพของกรุงธนบุรีคือวัดอรุณราชวรารามนะคะกับภาพที่สองคือวัดอะไรคะลูกวัดยานนาวานั่นเองนะคะลูก อ่าต่อไปเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เป็นข้าวของเครื่องใช้นะคะถ้วยชามนะคะอีกภาพหนึ่งจะเป็นอาวุธนะคะลูก อ่าต่อไปจะเป็นภาพตัวอย่างต่อไปนะคะจะเป็นภาพของเอ่อศิลาจารึกนะคะซึ่งเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นลักษณะของเอ่อ พงศาวดารนะคะ พระราชนิพนธ์ต่างๆ ทีนี้เรามาดูประเภทหลักฐานนะคะจำแนกตามเวลาคือหลักฐานชั้นต้นที่อยู่ในเหตุการณ์จริงนะคะเช่นโบราณสถานเช่นบ้านเรือนพระราชวังวัดวิหารเจดีย์โบสถ์นะคะ โบราณสถานที่เป็นวัตถุก็ได้แก่พวกของใช้นะคะเครื่องประดับอาวุธโครงกระดูกแล้วก็พระพุทธรูปเสื้อผ้าแถบบันทึกเสียงนะคะศิลาจารึกจดหมายเหตุบันทึกจารึกใบลาน อะไรทำนองนี้นะคะอันนี้คือหลักฐานชั้นต้นนะคะต่อไปดูหลักฐานชั้นรองนะคะซึ่งสร้างขึ้นภายหลังไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงนะคะลูกเนี่ยนะได้แก่โบราณสถานเช่นอนุสรณ์สถานอนุสาวรีย์โบราณวัตถุได้แก่พวกพงศาวดารตำนานนักเรียนคะตำนานถ้าไม่มีการจดบันทึกก็ได้นะคะอาจจะเป็นลักษณะของลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้นะคะตำนานแต่ถ้ามีการจดบันทึกก็ถือว่าเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะลูกอันนี้ตำนานเป็นหลักฐานชั้นรองเพราะมีการเล่าต่อๆกันมาซึ่งอาจจะจดบันทึกหรือไม่จดบันทึกก็ได้ นะคะลูก ทีนี้มาดูตามลักษณะบ้างนะคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะก็คือมีตัวหนังสือหรืออะไรมีอักษรไว้ให้เราได้สืบค้นนั่นเองนะคะได้แก่พงศาวดารตำนานที่มีการจดบันทึกนะคะจดหมายเหตุบันทึกจารึกใบลานศิลาจารึก ที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้แก่บ้านเรือนพระราชวังข้าวของเครื่องใช้โบสถ์วิหารเจดีย์ศาสนสถานต่างๆนั่นเองนะคะเครื่องประดับอาวุธโครงกระดูกนะคะพระพุทธรูปเสื้อผ้าแถบบันทึกเสียงนะคะลูกอันนี้ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ อนุสรณ์สถานและก็อนุสาวรีย์นะคะพวกนี้จะไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะอันนี้ขยายความนะคะตำนานอาจจะเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้ นะคะ แหล่งในการสืบค้นข้อมูลก็ได้แก่พวกหนังสือเอกสารต่างๆนะคะบุคคลในท้องถิ่นโบราณสถานและโบราณวัตถุ นะคะลูก การตรวจสอบข้อมูลในหัวข้อที่สามนะคะเพื่ออะไรคะลูกทำไมต้องตรวจสอบเพื่อหาความจริงนักเรียนคะความจริงคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงไม่มีการคาดเดานะคะจะต้องมีการบันทึก หรือมีหลักฐานก็คือของใช้จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่จริงนะคะหรือการจดบันทึกในเหตุการณ์หรือสถานที่ในเหตุการณ์จริง อ่าอันเนี้ยจะมีหลักฐานระบุไว้นะคะอย่างชัดเจนเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะส่วนอีกประเภทหนึ่งนะต้องมีการหาออกมาว่าอะไรคือข้อเท็จจริงคำว่าข้อเท็จจริงคือข้อมูลที่เกิดจากการคาดเดานั่นเองค่ะลูกซึ่งการคาดเดาเนี่ยนะอาจจะใช่หรืออาจจะเป็นความจริงก็ได้หรืออาจจะยังเป็นข้อสมมติฐานหรือการคาดเดาต่อไปซึ่งถ้าเป็นเป็นการคาดเดาเนี่ยเราจะมีการสืบค้นต่อไปนะจนกว่าเราจะได้หลักฐานที่แน่ชัดนะคะไอ้ข้อเท็จจริงเนี้ยก็จะกลายเป็นความจริงในอนาคตข้างหน้าแต่ถ้าเรายังหาหลักฐานที่แน่ชัดไม่ได้นะคะก็ยังคงจะต้องเป็นข้อเท็จจริงให้เราสืบค้นต่อไปนั่นเองอันนี้คือความจริงกับข้อเท็จจริงนะคะจากการตรวจสอบ ข้อมูลหรือการตีความนั่นเองค่ะลูก ต่อไปขั้นตอนที่สี่นะคะเมื่อเราตีความเรียบร้อยแล้วนะคะเราได้หลักฐานที่ถูกต้องแล้วเราก็จะมีการนำนะคะเรื่องราวหรือหลักฐานเหล่านั้นนะนะคะมาเรียบเรียงให้เอ่อ เป็นระเบียบนะคะหรือตามขั้นตอนนั่นเองการเรียบเรียงเนี่ยจะต้องตระหนักถึงความเป็นกลางหรือปราศจากอคตินะคะเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะเราจะใส่ความรู้สึกเข้าไปไม่ได้ในขณะเรียบเรียงเราจะต้องยึดหลักฐานเท่านั้นนะคะลูก ไปเมื่อนะคะเมื่อเราเรียบเรียงเสร็จนะคะเราผ่านขั้นตอนสี่ขั้นตอนแล้วนะลูกกำหนดรวบรวมตรวจตีเรียบเรียงขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเสนอนั่นเองนะคะการนำเสนอคือการนำเรื่องราวที่เราเรียบเรียงที่เราสืบค้นแล้วนำมาเรียบเรียงเนี่ยนะคะ มานำเสนอให้แก่ผู้อื่นได้รู้ได้เข้าใจได้ศึกษาต่อไปนั่นเองอาจจะเป็นในรูปของการเขียนรายงานเล่าให้ฟังทำป้ายนิเทศจัดบอร์ดแสดงละครจัดเป็นสมุดภาพหรือแผ่นพับก็ได้ค่ะลูก นะขั้นตอนวิธีการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยนักเรียนคะมีความสำคัญอย่างไรลูกนะ ความสำคัญของการวิธีการในการศึกษาประวัติศาสตร์ก็คือ ขั้นตอนเนี่ยจะช่วยให้เราศึกษาประวัติศาสตร์ได้อย่างง่ายขึ้น นะคะแล้วก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องค่ะลูก ง่ายและถูกต้องอันนี้คือความสำคัญของขั้นตอนวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะลูก ค่ะ หลังจากที่เราได้ศึกษานะคะ PowerPoint ที่ครูนำมานำเนื้อหาทั้งหมดมาสรุปเป็น PowerPoint ให้นักเรียนดูขั้นตอนพร้อมทั้งอธิบายนะคะ แต่ละขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนได้ทราบได้เข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปดูในหนังสืออีกรอบหนึ่งนะคะ ในหนังสือบทเรียนแล้วเรามาร่วมกันนะคะทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะลูกนะหนึ่งสัปดาห์ต่อหนึ่งวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราจะพบกันใหม่พร้อมกับการเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ท้ายบทที่หนึ่งนะคะลูกอย่าลืมทำนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะลูก เริ่มจากหน้าหก ถึงหน้าสิบสามนะคะลูกนะ ทำให้เสร็จนะคะลูก อ่า อย่าลืมนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะลูก สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคนเก่ง